มาซิกไลที่ออฟเฟ
เอาดูดู โอ้
ออฟเฟมาได้เซนทอร์กูคิวตายทริปเปิลคิว
โอ้โยโอ้โยโยโอ้ จะไปกิวโอ้โยเฮ้ย
เอเบอร์ วันคิวจะได้ไปอัตราคิว
เอาต่อต่อไปต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ตาคิวได้หรือเปล่าครับ มีคิวเอซีเกมหก
เอาห
อัตราคิวหรือเปล่าอัตราคิว
ู
ไปไปกลางอ่ะ
ขึ้นหลังมาขึ้นหลังกูมากูแบกให้
กูเองเพื่อน
ไอ้นั่น
หืม
ขึ้นหลังกูมาเดี๋ยวกูแบกให้
ก็วะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโหดจังเลย
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมึงฟังพี่อยู่เอ็นเชียนนี่นอนในสัตว์เดี๋ยวตบให้
เออเขาเอ็นเชียนนี่หว่าลืม
เหี้ยกูไม่ได้รีเจนหนึ่งเหมือนตอนคลิป อี พี แรกกันนะเว้ย
เออเออธรรมดา
เอนเชนหนึ่งนะเว้ย แต่อย่าย้ำตรงนี้เลยนะอย่าตัดออกนะกูเอนเชนหนึ่งแล้ว
เอ็นเชียนหนึ่ง
รถทูเอนเชนของกูที่เคยลงไว้เมื่อตอนเดือนที่แล้วที่เริ่มต้นครั้งแรกกับซีนอนฟอร์มเฮลนั่น
อ๋อ
ตอนนี้
เดอะแฟมิลี่ครับ
หลังจากชแนลเปิดมาสักพักหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเกมนี้เราแจกเลยแล้วกัน
ฮะ แจกทุกของทิ้งเลยไอสัตว์กูวาง
<laughs>
แจกเลยเว้ยเดี๋ยวกูเดินไปแจกกลาง
เรเดียนตีเลย
เออไม่สนแล้วว่ะ
อ่ะเกมเนี้ย
กูวางตีเลยสัตว์ถ้ามึงแจกอะ
เกลียด
ไอ้เล็ก
<laughs> ไม่เล่นแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมึงแจกกูได้เรเดียนกูฟาร์มฟาร์มเสร็จกูวางพื้นตี
มานานกูหมดว่ะ
เออเพื่อนที่เอาไป
นินฝากแต่งด้วย ถึงว่า
เดี๋ยวดึงก่อน
แต่
ไม่รู้ทันเปล่าทัน
ทันนะ เป็นทอแม่งไม่ได้ออกไอ้เหี้ยพาราสมา
อะไร
โอ้โหหนักกว่าเอ๊ะ
ระวังนกตายนะเพื่อน
มึงไม่ให้กูละดีนายได้
เก็บบัฟฟี่อะไร
นี่รอรอมานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดให้ เราพยายามอย่าตายเกมเนี้ย
ไอ้เหี้ยลูกคีฟยังไม่ถึงดาเมจกูเลยแม่งตีทีมา
เก็บบัฟฟี่แล้ว
อารุณหน่อยเพื่อนอารุณอารุณ
ไม่ทันว่ะกูอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ได้สองมูลเลยได้อยู่
ยิงตายไปเนี่ย
ที่ไม่ไหววะ
น่าจะตาย
บอกช้าไป
ไปซ้อนหน่อยเพื่อน โอ้ยเหี้ยหนักว่ะ
เอารูเหรียญแป๊บ
เอ้ย เอากูหนักจริงว่ะเพื่อน ยากสละยากสละแม่งจ้องจะเล่นงานกู
อืมเข้าใจครับ
ไม่ไหวไม่นินแต่เอาไอ้นี่ก็พอกลับมาใจ
วอยหายวอย
มาล่างหน่อยใครก็ได้
ไม่ไปอ่ะ
มี
อีกแม่งเลยตายมันตาย แอะมึงเจอเพื่อนกูไปสัตว์ เอ้ยมึงเจอ นี่สรุปจ้าเธอ
แดมือสีแครอ
นี่ from hell นี่ from hell เออ แต่จะกดอันติ
ได้ได้นะ
เฟียเฟียว อันติยังวะ อืมโดน โอเคไฟ
ตัวนี้มันตันได้ตัวเนี้ย
จะลงซับป่ะวะมันหาซับป่ะลงวะ
เอ้ยเจ๊ตันไม่ทันตัด
เฮ้ยขวาซ้ายขวามือซ้ายขวามือ
กลับเลยเอามาแล้วมาแล้วหมดแล้ว
เออ มาดิสละ
ได้แล้วพอ
ไปก่อนไปรุ่น
ช่วยแล้ววะไม่ได้จริง
มันนำอยู่เว้ยตอนเนี้ย
ไอ้โกรไอ้โกร เจอเจอเจอปักวานปักวอดปักวอด วอดเหรอตามมาอีกแล้ววอด อืมตีมีตีได้ตีเลย ตายช้าอะ
สวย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 
อืมอืมไฟปิดแล้วเพื่อน
สวยสวยสวยโคตรสวยโคตร
จอกจริงๆนะกระจอก
นี่เอ้าที่กูเดินไปไหมวะ
ยังกลางอยู่
ดีกูมานะจ๊ะ
คิดว่าเพื่อนมาไหวเพื่อนไม่มาไม่ไหว แอบดีนายก็ได้แอบดีนายพวกเนี้ย
ถอยถอยถอยไม่เอา แอบไม่ได้หรอก
เออให้แพนด้าเข้านะแพนด้าเข้านะ
เฮ้ยเหี้ย ติมีอติมีอติมี
ว่างอ่ะ
ถอยเลยถอยเลย
ไม่อยากใช้มาถอยเลยถอยเลยไม่ต้องใช้
ที่ใช้ไปก่อนนอนไหนก็ตายแล้ว
กลับเลยตาย
ไม่ไม่ใช้ใช้เผื่อตอนออไม่มีคูลดาวน์ใช้พวกมึงก็ไม่มาเติมก็เหมือนใช้ฟรีป่ะวะ
โซโล่มันได้อีก
มามามา
เฮียกูต้องช่วยกลางว่ะเพื่อน
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวดิ เราวิ่งไปเพื่อนใจเย็น
ม่วงก่อนม่วงก่อนม่วงก่อนม่วงตายแล้วเออ นี่ต่อเลย
ย้ำไม่ถึงย้ำไม่ถึงย้ำเบรไม่ได้
ล้างมากเหรอกลางกลางน้องเอาเลย
ตายตาย
ไม่ถึงว่ะ
ล้างก็รออยู่บน
เอาเราเบียดก่อนเลยว่ะนอนกูตามไม่ทันแล้วนอน มันจะไล่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นป้อมมาแตกแล้วใจเย็นใจเย็นนี่เนี่ยควยตัวนั้นมันอยู่ตัวเดียวตรงควยซัพพอร์ต
มันไม่เราเวทเลยพี่วะ ไม่ตัวเดียวก็เอาได้แล้วเมื่อกี้
ไม่เนี่ยเผื่อมันเข้ามาแก๊งเอาป้อมมันเหลือแค่นั้นเองไงสองร้อยเอง
มันเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ทันสัตว์เลย
มึงรอเมียนติก่อนดีอีนอนอ่ะ
ก็มีอติก็มีเราเอง
ไม่มึงไม่ต้องมาเล่นมึงไหวเล่นสี่คน
เนี่ยเซฟเซฟกูตายแล้วเห็นปะ
ตายแล้วไม่ได้แล้ว
เกมมันเสียเปรียบอยู่มึงดันดันล่างไปมันก็แพ้ไอ้เหี้ยไปทำไม
เสียเปรียบไงวะ ดูของมาดิ โว้ย
ทางตายเนี่ยไม่มีคนมา
เอาดิ
เพื่อนท้อตลอดเลยเพื่อนใจเย็นนะ
สามสี่วิอ่ะ นินเอาอะไรนิน
รอกูก่อนแป๊บนึงแปดวิกูเกิดแล้ว หนีมาก่อนหนีมาก่อนให้มันไล่มาเดี๋ยวกูจัดการให้ไปกดผิดอีกเฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้ตาย
ตายแล้วเซฟ
เอาเปลี่ยนไม่ได้เจ็ดวิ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 
รอดว่ะ รอดว่ะรอดว่ะ อ่ารอดเฉยพี่อ่ะ
นี่ก็ได้วะ เนี่ยเมื่อกี้ไปกดผิดไปกดฟ้าไปกดซื้อเกิดเฉยเลย
มาแล้วนะข้างล่าง
จับแล้วจับแล้วเนี่ย
วาวเอเบอร์
ใครตันได้ปะ โอ้ยเฮียแม่งตันกว่าจะลาเวทไอ้สัสที่หัวตีสัตว์อ่ะไอ้เฮีย กดเอาวิกเรียกไหมวิก
เอ้าเดินดิ เออ
ผมรอต่อเลยเพื่อน จะได้ฟ้ากันไม่ได้
ตามมา
เดี๋ยวกูทำดูดเลือดให้ไม่ต้องห่วง
นี่ไงก็เหรียญแน่
เฮ้ย
เออเจอเจอ
ขอบคุณมากนี่
มันฉีดเลยนอนเดี๋ยวตาย
ใจเย็นใจเย็นดิอันนี้พวกมันโดนสี่ตัวเนี่ยพวกมันโดนสี่ตัวเห็นไหม
นี่มีถอยก่อนพี่ ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ติดตาแล้วเนาะบิ๊กถอยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง skill หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยวิกวิกหนีไปหนีไปหนีให้รอดหนีให้รอดไม่ต้องไม่ต้อง
มามามา
ช่วยช่วยตันหน่อยช่วยหน่อย
ไปหน่อยดิ โอ้ยเฮียไม่ทะเลาะกับเมย์กูเลยอ่ะ
เออเจออาร์มี่กูไปอ่ะเป็น
เพื่อน
เฮียมีพลิก
ไงอ่ะเออ
ไอสัตว์ตัวละครลับไอสัตว์
ตามมันสกิลตามมันเออ
ตัวละครลับ
เอาปะล่ะไอ้สัตว์เจ็ดแม
เออ่จูเฮ้
ตัวละครลับชื่อกูไอ้เฮียวอย
ย
เอาเปล่าเอ้า
เอา เอาตูมตาม
เฮ้ยโอ้วันนี้ไม่น่าไปโชว์มันเลย
มังกรมังกรข้ามมันมังกร
ไม่ไม่กูไอ้นี่ อู้สิบสองตัว
นี่พระเอกว่ะไอสัตว์
เออ
โอ้ยไอ้เฮียสรุปกูเป็นคนรับตีนใช่ไหมเฮียป้อมนึง ไม่เป็นไรหรอก
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
สามสิบวิอะไอ้นอนอะ
เอาเว้ยมึงค่อยๆยับได้ปะล่ะยับยับเข้าเข้ายับเข้าเข้าไอ้ที่นั่นไม่อยู่ไงแทงแทงเราไม่อยู่ไง
ได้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 รอร้อยกูรอร้อยกูนะรอร้อยกูนะ
วีพี่กูออกอะไรต่ออ่ะ
แข็งเลยอย่างเงี้ยมันจะยับไม่อยู่เลย นี่ มีมีไม่มีหวัดแถวนี้
ไปไปไอ้นอนเอ้ยมี่ออกไปเลย
เอาเวทไม่มีเซฟกูไม่มีเอาเวทเจ็ดนะมึงใจเย็น
มาแล้ว
แล้วแล้วกูขึ้นได้ขึ้นป่าได้
เอาเวทจะมาแล้วอีกสองวิ เอาเวทตัวเดียวไม่คุ้ม
เฮ้ยสวย้
เย
อืม โอเคเฟี้ยวเพื่อน โอเค
นี่คือความอ่างฮะ
เย้มี่อยากเอาไอ้สัตว์
เอาเรื่อง
ธรรมดา
นี่แหละครับทัศสี่ของจริง
เออ
โอเค เฮ้ยกูเจอ
ไม่มีสารเลือดอ่ะกูไม่มีฟิงด้วย
เฮ้ยบวกบวกตรงเหรียญนี่ ขึ้นไปดูให้ขึ้นไปดูให้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยบิ๊ก
ไปกันหมดแล้วกูว่านะ เจอเจอเจอ
เฮ้ยคุณยงดีคุณยงดีนอนเตียนอนเตียนอน
เอาเวทเลยเอาเวทเลยเอาเวทแล้ว
เย็นเก้ โรทาเลยเพื่อน บิ๊กบิ๊กเก็บโรทานจบเลยเนี่ย ดับเบิลนี้ บิ๊กดับเบิลบิ๊กดับเบิล
ตาฟ้าขาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาน่ะ
มะนาวมะนาวมะนาว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะนาวมะนาวมันไม่มี
อยู่ไม่อยู่เราเวทเราเวทกลางมาจะนึงใจเย็น
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่
เหี้ยไม่ทันไม่ทัน
เอาไปเลยเทปสามตัวเนี่ย
กูรู้อ่ะอยู่เนี่ย
เออแล้วสามโดนรถดาเมจอยู่มาตีตีตาเมื่อกี้ตีกลางจัด
กดโนมาดิ
หาอยู่จังหวะอยู่
ไม่ทันว่ะ
เปลี่ยนเป้าหมายได้สัตว์
กดดูไม่ว่ากดดูกดดูไม่ได้
ไอ้เหี้ย นี่ไม่ทันหรอเพื่อนฟาร์มของก็ได้ เย็น
ต้องขึ้นแล้วเฮียเดี๋ยวไอเจกูหมด
เอ่อออเลยเนี่ยมือยี่ห้าเนี่ย
เอากูแล้วว่ะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอเนี่ย
กูมีลาเบดมันได้ไหมอยู่เลย ดักดูดแตกไปอย่างเยอะ
เดี๋ยวก่อนดิบิ๊ก เอาเยี่ยก่อนดิ
เข้ามันเข้ามันเฟี้ยวเพื่อนเฟี้ยว
สวย
บอกมันสัตว์
เฟี้ยว
ให้กูตายให้กูตายให้กูตาย
เกิดบิ๊กไม่เกิดบิ๊กไม่เกิดช่วยได้อยู่
แบ็คดักก้อนเอาเฮลมาแล้วไอ้สัตว์มาดิ
เออดักก็ออฟเฮลเออฆ่ามันดักก็ออฟเฮล หมดตุ่มไปตบซีตบซี ตึบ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 เรียบร้อยหนึ่งตัว เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว
กระจอกสะอาดกูบอกให้จ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกี่ยวกับโคตรไวไอ้เหี้ย
ไอ้ที่อย่าง
ฆ่าคุมไม่ได้
อย่างเอา
มันสัตว์
จับจับรัวแบบปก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 ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้นั่นไม่มีลาเวทบอกเอาเลยตีเลย
นี่นอนอะไรหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยสามทุนแล้วเนี่ย
เอาเลยติเลย เอาเลยติเลย เออ เอาเลยพวกมันฆ่ามันตะลุย
ตายเลยนั่น
ตายไปเลยเนาะไม่ต้องห่วงหรอกคุณไอ้นี่
ไอ้เหี้ยมันไม่บวกกับเราแล้วอ่ะไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ
ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำอัดแล้ว
บอกไม่อยากเล่นกับเราแล้วอ่ะ
บอกว่าเซ็งแล้วว่ะแอบเซ็งนะแอบเซ็งเฮ้ยกูติได้
เศร้าเลยว่ะ
อืมโดนไปทั้งหมด
เฮ้ยไม่ระ
เออ
และลาเวทสี่ตัวตอนนี้มาซิก
เบิดสองทีอ่ะ
เอาดูดู
ไลท์ทีออฟเบดออฟเบดมาได้เล่นทอ
โอ้ โอ้โยโอ้โยโยโอ้
คิวตายทริปเปิลคิว
จะไปกิ้วเฮ้ยเฮ้ย
เอเบอร์ วันคิวจะได้ไปอัตราคิว
เอาต่อต่อไปต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ตาคิวได้หรือเปล่า มีคิวเอซีเกมหก
เอาหู
อัตราคิวหรือเปล่าอัตราคิว
เป็นชัยชนะที่เหนือความคาดหมาย
เอาอีกตัวหนึ่งเลยวิกเอาอีกตัว
เอาวิกตัววิก
ไม่ได้เหรอ
เอาดิเอาดิ
วิกเข้ามาวิกวิกเข้ามาดิวิกเข้ามา
ตอนนี้ได้เพจหรือเปล่านะครับเรามาดูฮีโร่
ไปกันไปครับบอลบอลน้ำไม่กลัวบอลน้ำไม่กลัวบอลน้ำไม่
เอาดิแทงแทง
แทงให้ตัวนี้จะ
กลัวต่อต่อครับ
วิกแทงวิกแทงวิกแทงวิก
บอกว่า
เออ
จะบอกแทงให้กูจะได้
แอมเพจเรียบร้อยครับผม
แลมเพ ยูเอสเอ
เอามันบิ๊กเอามัน
เอาตัววิกตัววิก
นะครับ
เอาอีกตัว
เอามันเอามันเอามัน
ครับตัวที่ผมได้หรือเปล่าโอ้โหเห็นคิดจากอเปอเรติ้งนะครับผม
โอ้โห โอ้โหเวสเซลสิบที่อะไร
อี
ร้อง
อย่างเอา
เลยเลยเลย
เล่นเองพักเองที่อะไร
เลยตาหนึ่ง
เล่นเองพากเอง
อะไรวะเนี่ย
มันมันบอกมันไม่ได้ต่อกรกับเราเลยวะ
ไม่ช็อตเมื่อกี้คือแบบไอ้เหี้ยแม่งมันจริงตอนซัดแม่งทีละตัว
เข้าไปเลยปะใครมีเขียวปะวะ
ซับ ไปไปไป
ไม่ไปไหนวะ
กำลังมองหา
วะไปแล้วมั้ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ออกเมด ออกเมดแอบอยู่นี่นี่เองนะครับ
ไม่มีไหม
ตุบตาบ
เรียบร้อย
โอ้มันกูไม่เคยได้ตีเลยวะ
ขนมขบเคี้ยวขนมขบเคี้ยว
ตีไม่ทันตีไม่ทัน วงมันแคบไงกูอะ ขวานมันติดอยู่ตรงมือไง ดาบมันติดอยู่ตรงมือของมึงมันแบบต้องต้องฟันอะ
ไอ้ที่นี่มันเหมือนกับมันไร้ ไร้การต่อต้านเหรอ